โอเคนะครับวันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่ง โดยในวันนี้ตัวของผมนั้นก็จะมาทำการสรุปเรื่องราวภายในเกม Genshin Impact ซึ่งเรื่องราวที่ผมจะมาสรุปในวันนี้นั้น จะเป็นเรื่องราวที่มาจากหนังสือภายในเกม เรื่องราวของแม่มดและสุนัขคู่หนึ่งจากหนังสือ Hex and Hound ซึ่งเรื่องราวของแม่มดและสุนัขตัวนั้นจะเป็นอย่างไร ตัวของเรานั้นก็มารับฟังไปพร้อม ๆ กันเลย เรื่องราวของสุนัขและแม่มด เป็นเรื่องราวที่เริ่มต้นในอดีตของเมือง Mondstadt เป็นสมัยที่เหล่าขุนนางนั้นยังมีอำนาจกดขี่เหล่าประชากรในเมือง เหล่าชนชั้นสูงตระกูลรอเรนภายในเมืองนั้น ต่างกดขี่ประชาชนและชาวบ้านธรรมดา ซึ่งเป็นเรื่องที่เห็นได้ทั่วไปในยุคสมัยนั้น เรื่องราวนั้นจะเริ่มเล่าจากคุณชายตระกูลลอเรน ตัวของเขานั้นมีชื่อว่าดีทริส ตัวของเขานั้นได้เกิดมาและได้รับการดูแลภายใต้ตระกูลลอเรนทำให้ตัวของเขานั้นก็ได้รับอิทธิพลบางส่วนมาจากตระกูล แต่ตัวของเขานั้นก็ยังไม่ได้ทำเรื่องเลวร้ายอะไรมาก ด้วยความที่อายุเขายังน้อย โดยตัวของดีทริสนั้นเป็นคนที่มีความสามารถเป็นอย่างมาก ตัวของเขามีฝีมือด้านการประลองดาบที่โดดเด่นกว่าชนชั้นสูงคนอื่น ก็ถือได้ว่าเป็นคนที่มีความสามารถเพียบพร้อม เว้นแต่ตัวของเขานั้นจะมีอารมณ์ที่ค่อนข้างฉุนเฉียวอยู่บ้าง เป็นคนที่เอาความคิดของตนเองเป็นศูนย์กลาง ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติทั่วไปของชนชั้นสูง นิสัยความเย่อหยิ่งของเขาก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย ซึ่งนี่ก็เป็นประวัติโดยคร่าวของคุณชายหนุ่ม ซึ่งในตอนนี้คุณชายหนุ่มดีทริสคนนี้นั้น ในตอนนี้นั้นเขากำลังจะทำการตัดสินใจทำเรื่องเลวร้ายในชีวิตเป็นครั้งแรก ตัวของเขานั้นได้โดดเรียนวิชาทฤษฎีทางธาตุของอาจารย์ดาโม และได้เข้ามาเที่ยวเล่นภายในเมือง นั่นจึงทำให้ตัวของเขานั้นได้พบกับเด็กสาวผมสีทอง เด็กสาวผู้ที่มีนัยน์ตาสีฟ้างดงามราวกับผิวน้ำส่องประกาย ตัวของเธอนั้นได้สวยงดงามดึงดูดสายตาของคุณชายเป็นอย่างมาก โดยเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วตัวของดีทริสนั้นจึงเดินเข้าไปคุยกับเธอ แต่ตัวของเด็กสาวคนนั้นกลับไม่สนใจใยดีในตัวเขาเลย แถมยังปฏิเสธการพูดคุยกับเขา ถึงแม้ว่าตัวของดีทริสนั้นจะบอกว่าเขานั้นเป็นถึงขุนนางชนชั้นสูง ตัวของเด็กสาวนั้นก็ยังนิ่งเฉยไม่สนใจใยดีเขาเช่นเดิม ซึ่งนั่นก็ทำให้คุณชายหนุ่มไม่พอใจเป็นอย่างมาก ทำให้ดีทริสนั้นตัดสินใจลักพาตัวหญิงสาวนัยน์ตาสีฟ้าคนนี้ เพื่อจะกักขังเธอไว้แต่เพียงผู้เดียว ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวในตอนนี้ กับการตัดสินใจกระทำการเรื่องเลวร้ายของคุณชายดีทริสในการลักพาตัวเด็กสาวนัยน์ตาสีฟ้าคนนี้ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปต่อในเหตุการณ์ต่อไป เราจะมาเล่าย้อนประวัติของเด็กสาวคนนี้กัน เรื่องราวของเด็กสาวนัยน์ตาสีฟ้าที่สดใสงดงามนั้น ตัวของเธอนั้นเป็นใครและมาจากไหนก็ยังไม่มีใครทราบ แต่สิ่งที่เราพอจะรู้เกี่ยวกับเธอก็คือ ตัวของเธอนั้นเป็นนักเดินทางที่มาจากต่างเมือง และได้มาพักอาศัยในเมือง Mondstadt ตัวตนของเธอนั้นลึกลับเป็นอย่างมาก ตัวของเธอนั้นมาที่เมืองนี้ได้อย่างไร ฝ่าเหล่า monster ที่ล้อมรอบเมืองมาได้ยังไง แต่เธอผู้ที่น่าสงสัยคนนี้นั้นก็สามารถผ่านเข้าเมืองมาได้ โดยการติดสินบนเหล่าทหารที่รักษาการอยู่รอบๆเมือง เพื่อเข้ามายังในเมือง ซึ่งในตอนนี้นั้นเราก็ยังไม่รู้เรื่องราวอะไรมากมาย และสิ่งสุดท้ายที่เรารู้ก็คือ เด็กสาวนัยน์ตาสีฟ้าคนนี้มีชื่อว่านอตตี้ เธอนั้นได้เข้ามาใช้ชีวิตและอาศัยอยู่ภายในเมืองร่วมกับผู้คนมากมาย ใช้ชีวิตประจำวันตามประสาชาวบ้านทั่วไปภายในเมือง แต่ด้วยความงดงามของเธอนั้นทำให้ตัวของเธอนั้นเป็นที่จับจ้องเป็นอย่างมาก มีผู้คนมากมายลุมล้อมอยากคุยกับเธอ และแถมยังมีข่าวลือสะพัดว่า หากใครได้คุยกับเธอแล้วแล้วก็คืนนั้นจะนอนหลับฝันดี ซึ่งในเรื่องราวส่วนนี้นั้นก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษไปมากกว่าเดิม เธอนั้นก็ได้ใช้ชีวิตชาวบ้านปกติทั่วไป อาศัยอยู่ภายในเมืองมาเรื่อยๆ ซึ่งตัวของเธอนั้นก็เป็นเพียงแค่เด็กสาวธรรมดา ที่แฝงไปด้วยความลึกลับ และดูเหมือนว่าการที่เธอเข้ามาอาศัยยังเมืองนี้นั้น เธอเหมือนจะมีแผนการบางอย่างแฝงอยู่ไว้ด้วย ซึ่งในตอนนี้นั้นเราก็จะตัดกลับมาในเหตุการณ์ปัจจุบัน ตัวของนอตตี้ที่ได้ถูกตัวของดีทริสลักพาตัวมา ตัวของเธอนั้นกำลังนั่งอยู่บนเตียง ซึ่งตัวของเธอนั้นก็ไม่ได้ตื่นตระหนกกับการลักพาตัวในครั้งนี้แม้แต่นิดเดียวเลย ระหว่างที่เธอนั่งอยู่บนเตียงนั้น ตัวของเธอนั้นได้ถกแขนเสื้อขึ้นมา เผยให้เห็นกำไลข้อมือที่ขดเป็นรูปงู เธอได้พูดกับกำไลข้อมือรูปงูนั้นว่า ราตรีสวัสดิ์น้องสาวที่รักของพี่ พูดไปพลางลูบกำไลนั้นอย่างเบาๆ ราวกับเล่นของเล่นสุดรักสุดหวง จนแสงเทียนในห้องนั้นก็ได้ดับลง ท่ามกลางความมืดมิดที่เข้าปกคลุมไปทั่วห้อง ความมืดมิดนั้นเปรียบเสมือนพลังให้กับนอตตี้ ตัวของนอตตี้เธอนั้นสามารถมองเห็นดีทริสได้อย่างชัดเจนในความมืดมิด เธอนั้นเห็นเขาที่กำลังเข้ามาในห้องนี้ ตัวของดีทริสที่เข้ามาในห้องที่มืดมิดนั้น ได้จ้องมองไปยังเด็กสาวในตาสีฟ้า แต่ในตอนนี้ในตาของเด็กสาวก็ได้เปลี่ยนไปกลายเป็นสีดำแห่งรัตติกาล ซึ่งตัวของดีทริสเขานั้นก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่เขาจะหมดสติลงไป หลังจากที่ดื่มน้ำที่ตัวของนอตตี้บังคับให้เขาดื่ม โดยหลังจากที่ตัวของดีทริสนั้นได้หมดสติลงไป ตัวของนอตตี้นั้นก็ได้คุกเข่าลงมาอยู่ข้างๆตัวของเขา และหยิบเอาดาบที่เอวของเขาไป ตัวของเธอนั้นได้ดึงอัญมณีที่ฝังอยู่ในตัวดาบออกมา ซึ่งอัญมณีนั้นก็คือดวงตาแห่งรัตติกาล ซึ่งก็เป็นชื่อที่นอตตี้เรียกตัวของอัญมณีชิ้นนั้น หลังจากที่ตัวของเธอนั้นได้อัญมณีมา ตัวของเธอนั้นก็โยนอัญมณีเข้าไปในปากของงูบนกำไลของเธอ หลังจากที่งูได้กลืนก้อนอัญมณีเรียบร้อยแล้ว ตัวของงูบนกำไลนั้นก็ได้เลื้อยลงมาจากบนมือ และแผ่ขยายขนาดขึ้น ราวกับได้รับพลังจากอัญมณี ก่อนที่ตัวของมันนั้นจะหดเล็กลงตามเดิม และกลับไปอยู่ที่แขนของนอตตี้ ซึ่งดูเหมือนว่าในตอนนี้ตัวของเด็กสาวนั้น ได้บรรลุวัตถุประสงค์ตัวเองเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก่อนที่เธอจะออกห้องไปนั้น ตัวของเธอนั้นได้เห็นสุนัขตัวหนึ่งซึ่งหลบอยู่ใต้เตียง ซึ่งเธอก็รู้ดีว่าสุนัขตัวนี้คืออะไร ซึ่งนั่นก็คือดีทริส ซึ่งก็ตัวของนอตตี้เองแหละที่เสกเขาให้กลายเป็นสุนัข โดยเมื่อดีทริสนั้นได้สติขึ้นมา ดูเหมือนว่าเขานั้นจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยในร่างสุนัขนี้ เขานั้นไม่สามารถพูดหรือส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือเป็นภาษามนุษย์ได้ ตัวของเขานั้นทำได้เพียงแค่เห่าเท่านั้น เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วตัวของดีทริสในร่างสุนัขนั้น ก็ได้แยกเขี้ยวก่อนที่จะเข้าโจมตีนอตตี้ แต่นั่นก็ไม่สามารถทำอะไรเธอได้เลย เขานั้นถูกหยุดไว้โดยพลังบางอย่าง ไม่สามารถขยับได้ราวกับถูกมนต์สะกดไว้ ซึ่งเมื่อตัวของนอตตี้เห็นเช่นนั้นแล้ว จึงตัดสินใจจะพาเขาเดินทางออกจากเมืองไปด้วย เพื่อที่จะสั่งสอนและมารยาทในการเป็นสุนัขให้กับเขา แต่จริงๆแล้วนั่นก็คืออาจจะเอาเขาไปทรมานซะมากกว่า โดยเมื่อตัวของนอตตี้นั้นได้เดินทางออกมาจากเมืองพร้อมกับดีทริส ซึ่งก็เป็นดีทริสในร่างของสุนัขนั่นเอง ตัวของเธอนั้นก็ได้แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่ง โดยตัวของเธอนั้นมีชื่อว่าน็อตฟริกา และตัวของเธอนั้นก็มีฉายาที่รู้กันไปทั่วก็คือแม่มดแห่งรัตติกาล โดยหลังจากที่ตัวของเธอแนะนำตัวเองให้กับดีทริสเสร็จ ตัวของเธอก็ได้เปลี่ยนผมสีทองที่สละสลวยนั้น ย้อมมันให้เป็นสีดำสนิท รวมไปถึงนัยน์ตาสีฟ้าของเธอด้วย นัยน์ตาของเธอได้กลายเป็นสีดำสนิทเฉกเช่นเดียวกับสีของรัตติกาล ในตอนนี้ตัวของน็อตฟริก้านั้นได้อ้างตัวเป็นเจ้านายของดีทริส ตัวของเธอนั้นได้ย่อตัวลงมาและสวมปลอกคอให้กับเขา เป็นปลอกคอบางอย่างที่เหมือนว่าจะมีเวทมนต์สะกดอยู่ภายในปลอกคอนั้นด้วย ซึ่งไม่ว่าเขาจะสะบัดหัวหรือดิ้นทุรนทุรายอย่างไร ปลอกคอนั้นก็ไม่สามารถหลุดออกจากคอเขาได้เลย ซึ่งเมื่อตัวของเขาเห็นเป็นเช่นนั้นแล้ว เขาจึงได้แต่ยอมจำใจตามตัวของนอตฟริก้าไปอย่างไม่มีทางเลือก แม้ว่าตัวของเขานั้นจะเคยพยายามหนีไปยังคฤหาสน์ของตน แต่ตัวของเขานั้นก็ถูกปลอกคอรั้งเอาไว้ไม่ให้ไปไหน เขาในตอนนี้นั้นไม่สามารถต่อกรอะไรกับเธอคนนั้นได้เลย แม้แต่ส่งเสียงคร่ำครวญออกมา เพราะเขานั้นดูดีถึงเวทมนต์ของแม่มดผู้นี้ เพราะถ้าหากส่งเสียงไม่พอใจออกมาแล้วแล้วก็ มันอาจจะไม่เป็นการดีสำหรับตัวเขาแน่นอน ซึ่งก็เพื่อความอยู่รอดของตัวของเขาเองอีกด้วย ซึ่งในระหว่างที่ตัวของดีทริสได้เดินทางร่วมกับนอตฟริก้า ตัวของเขานั้นได้ถูกทรมานและตกอยู่ในฝันร้าย ภายในฝันนั้นเขาได้เห็นภาพของตระกูลตนเองที่ล่มสลายลง เห็นครอบครัวของตนที่จิตใจฟุ้งซ่าน ซึ่งนี่ถือเป็นฝันร้ายที่สุดของดีทริสเลย ก็เพราะว่ามันเป็นฝันร้ายที่ตัวของเขานั้นไม่อยากพบเจอ แต่ฝันร้ายทั้งหมดของเขานั้นก็ยังไม่จบลง ดูเหมือนว่าตัวของนอตฟริก้านั้นจะไม่ปล่อยให้เขาทรมานเพียงเท่านี้ ดูเหมือนว่าภายในฝันร้ายของเขานั้นจะมีภาพของแม่มดนอตฟริก้ากำลังปรุงยาบางอย่างอยู่ในหม้อต้ม และตัวของเธอคิดจะใส่เขาลงไปในหม้อต้มนั้นอีกด้วย ถึงแม้ภายในฝันร้ายนี้เขาพยายามจะขัดขืนแล้วนั้น ตัวของเขานั้นก็ไม่สามารถทำอะไรได้อีกเช่นเดิม ตัวของเขานั้นได้ถูกแม่มดนอตฟริก้าจับใส่ลงในหม้อต้ม ทำให้ตัวของดีทริสในตอนนี้นั้นตกอยู่ในห้วงลึกแห่งฝันร้าย ที่ตัวของเขานั้นทรมานราวกับว่ามันเกิดขึ้นจริง ตัวของเขานั้นได้จมอยู่ในภวังค์แห่งฝันร้ายนี้ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นฝันร้ายที่สร้างขึ้นโดยแม่มดเพื่อให้ตัวของดีทริสนั้นหวาดกลัว ซึ่งตัวของดีทริสนั้นก็ไม่รู้ว่าตนเองนั้นสลบไปนานเท่าไหร่กับฝันร้ายที่ตัวของแม่มดนอตฟริก้าสร้างขึ้นมา ซึ่งในตอนนี้นั้นเขาได้ถูกเขย่าให้ตื่นขึ้นมาจากฝันร้ายที่เขาพบเจอ เขานั้นได้ถูกปลุกขึ้นมาในยามเช้าท่ามกลางป่าแห่งหนึ่ง เขานั้นถูกปลุกโดยเสียงที่เบาและอ่อนโยน ราวกับสายลมมันแผ่วเบา ซึ่งก็เป็นเสียงที่เขาคุ้นเคยเป็นอย่างดี ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าของเขาก็คือเด็กสาวผมสีบลอนด์ เด็กสาวผู้ที่มีนัยน์ตาสีฟ้างดงาม ที่ในตอนนี้กำลังเรียกให้เขาตื่นจากห้วงภวังค์แห่งฝันร้าย ซึ่งเธอนั้นยิ้มให้ตัวของเขาเมื่อเขาลืมตาขึ้นมา แต่เมื่อตัวของดีทริสได้เห็นใบหน้าที่ชัดเจนของหญิงสาวคนนี้แล้วนั้น ตัวของเขานั้นก็ได้ดีดตัวออกห่างจากเธอ ตามสัญชาตญาณเลยทันที นั่นก็เป็นเพราะตัวของหญิงสาวคนนั้นก็คือนอตฟริก้าผู้ที่สร้างความทรมานและความหวาดกลัวให้กับเขาเป็นอย่างมาก แต่ตัวของหญิงสาวคนนั้นเธอก็ได้ปฏิเสธว่าเธอไม่ใช่นอตฟริก้าแต่อย่างใด แต่ตัวของเธอนั้นเป็นน้องสาวนอตฟริก้าต่างหากล่ะ ซึ่งเธอนั้นมีชื่อว่าแมกดาเลน เป็นพี่น้องฝาแฝดของนอตฟริก้า ตัวของเธอนั้นเป็นผู้ใช้เวทมนต์แห่งแสง ตัวของเธอนั้นได้ใช้เวทมนต์แห่งแสงบางอย่าง ให้กับตัวดีทริสที่กำลังตื่นตระหนกนั้นสงบลง ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะได้พูดคุยกัน โดยตัวของแมกดาเลนได้พูดคุยกับดีทริสผ่านเวทมนต์บางอย่าง ที่ทำให้ตัวของเธอนั้นเข้าใจในภาษาของสุนัข ซึ่งตัวของเวทมนต์นี้นอตฟริก้าก็สามารถใช้ได้เช่นกัน ซึ่งทำให้ตลอดที่ผ่านๆมานั้น ในตอนที่ดีทริสเห่าหรือแยกเขี้ยวใส่นอตฟริก้า ตัวของเธอนั้นก็ได้เข้าใจสิ่งที่เขาจะสื่อมาตลอด เพียงแต่เธอนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรตอบกลับก็เท่านั้นแหละทำให้ตัวของดีทริสนั้นรู้เลยว่าเธอแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินมาตลอดเลย ซึ่งตัวของแมกดาเลนนั้นก็ยังได้พูดบอกดีทริสอีกว่าแท้จริงแล้วในใจลึกๆของพี่สาวของเธอ เธอเป็นคนที่อ่อนโยนเป็นอย่างมากเลย ที่เธอทำลงไปทั้งหมดนั้นก็เพื่อความหวังดี ตัวของแมกดาเลนนั้นพูดถึงพี่สาวของเธอด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยนและงดงาม ซึ่งในระหว่างเดินทางตัวของดีทริสและแมกดาเลนนั้น ก็ได้พูดคุยกันไปเรื่อยๆระหว่างเดินทาง ซึ่งในระหว่างนั้นเอง ตัวของดีทริสนั้นก็ได้เผลอคิดในใจบางอย่าง ตัวของเขานั้นคิดว่าพวกแม่มดเนี่ยเอาสมองไปแลกกับพลังเวทที่ยิ่งใหญ่หรือเปล่านะ และด้วยความคิดในใจของเขาในตอนนั้นเองทำให้ตัวของแมกดาเลนนั้นถึงกับตกใจที่รู้ว่าเขาคิดแบบนั้นอยู่ ซึ่งเหมือนว่าแม่มดนั้นจะมีพลังบางอย่างที่สามารถรู้ความคิดของคนอื่นได้ แต่หลังจากนั้นไม่ทันไรบรรยากาศรอบตัวของเขานั้นก็หนักอึ้ง ตัวของเขานั้นได้มองไปยังแมกดาเลน แต่เขานั้นก็เชื่อได้เลยว่าตัวของหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้าของเขานั้น ไม่ใช่แมกดาเลนแต่เป็นนอตฟริกาอย่างแน่นอน ตัวของนอตฟริกานั้นได้เข้ามาพูดคุยกับตัวของเขา ด้วยน้ำเสียงที่สูงส่งและเย่อหยิ่งอีกเช่นเคย ตัวของเธอนั้นได้บอกสิ่งที่ตัวของเธอทำกับเขา สิ่งที่เธอทำให้เขาพบกับฝันร้ายมาตลอดก็คือ เธอนั้นได้ฝังแก่นแท้ของจิตวิญญาณไว้ในตัวของเขา ซึ่งนั่นแหละก็คือต้นตอของฝันร้ายทั้งหมดที่เขาพบเจอ ซึ่งในตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าแก่นแท้ของจิตวิญญาณนั้นคืออะไร แต่เราก็ได้รู้อย่างหนึ่งว่าตัวของดริทิสนั้น ในตอนนี้ตัวของเขานั้นก็ไม่กล้าขัดขืนแม่มดนอตฟริกา ซึ่งเมื่อตัวของนอตฟริกาเห็นเป็นเช่นนั้นแล้ว ตัวของเธอก็พอใจเป็นอย่างมาก กับการฝึกทรมานให้ตัวของดริทิสนั้นเชื่อฟัง ซึ่งหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ออกเดินทางกันต่อ ซึ่งก็บอกได้เลยว่าตัวของดริทิสในตอนนี้นั้น ไม่มีทางเลือกอื่นเลยนอกจากเดินทางตามแม่มดแห่งรัตติกาลผู้นี้ โดยในระหว่างเดินทางตัวของดริทิสนั้นก็ได้มีโอกาสคุยกับแมกดาเลนเป็นบางช่วง ทั้งคู่นั้นได้เดินทางมาถึงป่ากว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา ซึ่งในตอนนี้ตัวของแมกดาเลนเธอนั้นกำลังอุ้มดริทิสอยู่ เพราะเส้นทางที่กำลังเผชิญในตอนนี้นั้นเป็นเส้นทางที่ยากลำบาก แม้แต่คนเดินทางผ่านบริเวณนี้ยังยากเลย นั่นจึงทำให้ตัวของดริทิสนั้นกำลังถูกอุ้มอยู่ แต่ถูกอุ้มโดยแมกดาเลนนะ ซึ่งถ้าเป็นนอตฟริกาเธอคงไม่ใจดีขนาดนี้หรอก ซึ่งในระหว่างนั้นตัวของแมกดาเลนนั้นก็ได้เล่าเรื่องราวบางอย่างให้กับตัวของดริทิสฟัง เธอนั้นได้บอกความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวของเธอ ว่าจริงๆ ตัวของเธอนั้นได้ตายไปแล้ว ซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวเมื่อนานมาแล้วในสมัยอดีต เป็นเรื่องราวของแม่มดผู้หนึ่งที่คลอดลูกสาวฝาแฝดออกมา แต่ทว่าเผ่าแม่มดนั้นไม่สามารถเก็บทายาทไว้พร้อมกันได้ ก็เพราะว่าการที่จะรักษาทายาทไว้สองคนนั้นจะต้องแลกกับพลังเวทที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งด้วยมนต์ดำของแม่มดคนนั้น ตัวของเธอนั้นได้ใช้พลังชีวิตของตัวเองแลกกับการรักษาลูกๆทั้งสองของเธอไว้ แต่เมื่อพลังชีวิตของเธอนั้นหมดลง ทายาทของเธอคนหนึ่งนั้นก็ต้องตายลงไปพร้อมกันด้วย แต่นอตฟริก้าพี่สาวผู้เป็นหนึ่งในลูกทั้งสองนั้น เป็นผู้ที่รับภาระทั้งหมดหลังจากที่ตัวของแม่ของเธอสิ้นลมไป ตัวของเธอผู้ที่เป็นพี่สาวของแมกดาเลนนั้น คิดว่าการที่ตัวของน้องสาวของเธอไม่สามารถมีชีวิตรอดอยู่ได้ นั่นก็เป็นเพราะว่าความผิดของเธอ โดยตัวของเธอนั้นพยายามหาทุกวิถีทาง เพื่อช่วยชีวิตน้องสาวของเธอให้มีชีวิตรอดอยู่ต่อไปได้ ตัวของเธอนั้นได้ศึกษาเวทมนต์ต้องห้ามหลากหลายแขนง เวทมนต์ดำและคาถาที่ซับซ้อนเพื่อช่วยเหลือน้องสาวของเธอ จนตัวของเธอนั้นสามารถแยกวิญญาณของแมกดาเลนนั้นออกมาได้ ซึ่งในตอนนี้วิญญาณของแมกดาเลนนั้น ก็สถิตอยู่ภายในกำไลข้อมือของเธอทำให้ตัวของนอตฟริกาและแมกดาเลนนั้น สามารถมีชีวิตอยู่ร่วมกันได้และออกไปผจญภัยร่วมกัน ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องเล่าทั้งหมดที่ตัวของแมกดาเลนเล่าให้ตัวของดริทิสฟัง ก่อนที่ตัวของเธอนั้นจะหยุดเดินและวางตัวของดริทิสลง ท่ามกลางแสงที่เกือบจะหายลับขอบฟ้าไป ซึ่งก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้จะเป็นเวลาที่พี่สาวของเธอนั้นจะได้ออกโรงบ้าง แต่ก่อนที่ตัวของแมกดาเลนนั้นจะจากตัวของดริทิสไป ตัวของเธอนั้นได้ใช้เวทมนต์แห่งแสงบางอย่าง ก่อนที่ร่างของหญิงสาวนั้นจะกลายเปลี่ยนเป็นนอตฟริกาซึ่งเมื่อตัวของเธอนั้นได้ปรากฏขึ้นมา ตัวของเธอนั้นก็ได้ยัดดาบใส่ปากตัวของดีทริส ซึ่งดาบนี้เองก็คือดาบที่ตัวของเขานั้นเคยใช้ตอนที่ยังเป็นขุนนาง ซึ่งตัวของนอตฟริกาในตอนนี้นั้น ตัวของเธอนั้นได้สั่งให้ดีทริสใช้ดาบเล่มนี้ปกป้องตัวเอง ถึงเธอจะเป็นคุณชายที่ไร้ค่าไร้เหตุผลอย่างไรก็ตามเถอะ แต่ถ้าเธอตายอยู่ที่นี่นั้นฉันจะลำบากเอา ฉันคงจะพลาดความสนุกอะไรหลายๆอย่างที่ได้ทรมานเธอนะ บทพูดตรงนี้เหมือนบทพูดซินเดอเรลล่าเลยนะ ซึ่งหลังจากนั้นได้ไม่นานก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้น เป็นเสียงของความวุ่นวายที่ในตอนนี้นั้นเรายังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จะมีใครเข้ามาโจมตีหรือทำร้ายทั้งคู่หรือเปล่า หรือทั้งคู่นั้นกำลังต่อสู้กับอะไรอยู่ ในตอนนี้นั้นเราก็ยังไม่สามารถดูได้ เพราะว่าจำนวนเล่มในหนังสือปัจจุบันยังเล่าถึงเรื่องราวเพียงแค่นี้ ไว้มาต่อกันในเหตุการณ์คราวหน้า ว่าจะมีเนื้อเรื่องเป็นอย่างไรก็รอดูติดตาม EP 2 นะครับผมถ้าจะทวง EP 2 ก็ทวงผมไม่ได้นะ ต้องไปทวงโฮโยเวิร์ดนู่นนะกักไม่ออกเล่มใหม่สักทีโถเอ้ย โอเคนะครับ ก็จบกันไปสำหรับการเล่าเรื่องของหนังสือ Hex and Hound ที่เป็นเรื่องราวการผจญภัยของสุนัขและแม่มด ซึ่งเรื่องราวพวกนี้ที่ผมเล่ามาทั้งหมด 11 เล่มนั้น เรื่องราวมันยังไม่จบลง แต่ในเรื่องราวนี้นั้นก็ทำให้เราได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่าง ทั้งเรื่องราวของแม่มดแห่งความมืดและแม่มดแห่งแสง เรื่องราวศาสตร์มืดในการแยกวิญญาณ เรื่องราวของการฝังวิญญาณเข้าไปไว้ในภาชนะ ซึ่งทั้งหมดนี้นั้นก็อาจจะเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นภายในเกม Genshin Impact หรือว่าเป็นเพียงแค่เรื่องแต่งแนวแฟนตาซีของนักเขียนนิยาย ซึ่งในส่วนนี้นั้นผมก็ขอไม่ confirm ละกัน ผมนั้นก็ทำเพียงแค่การสรุปเนื้อหาของหนังสือก็เท่านั้น ก็เพราะว่าเห็นเนื้อหาของหนังสือนั้นมันสนุกดี ถึงแม้จะยังไม่จบก็ตามเถอะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้นั้นก็สามารถบอกมาได้เลย ซึ่งผมก็มองว่ามันสนุกดีนะ โดยในสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังเรื่องราวกันมาจนจบ ถ้าหากผมมีการสรุปข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้เลยสำหรับวันนี้นั้นผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อๆไปจะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามดูแล้วกันสำหรับวันนี้ผมก็ต้องไปก่อนละบ๊ายบายจ้า